ถ้ากูไม่ต้องตามลบคลิปเหี้ยนั่นน่ะ กูไม่จะมึงนานแล้ว กูเกลียดมึง
เขาต่อยกัน
มึงแน่ใจนะ ถ้ามึงไม่มีคลิปเหี้ยนั่น มึงจะจากกูอ่ะ
อ้าว มึงอย่าเอาคลิปกูไปปล่อยเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึง กูไม่สนใจอะไรแล้ว
ต่อยกัน love scene น่าจะต้องตัดนะคะ น่าจะไม่ได้เอามาลงทั้งหมด <laughs>
มาแล้วครับ เส้นจันทร์ผัดปูฝีมือคุณมังกร เออ แต่ว่า เป็นสูตรของมานะ มีสลายด้วย อร่อย อ้าว ทำหน้างี้ ไม่อยากกินเหรอ
เฮ้ย กินดิ
กินเลยเหรออืม
ไม่
อืม อืมอืมอืม อืม เอ้า มาได้ไงอ่ะ
แม่มึงเหรอ
ฮะ
แม่มึงเหรอ
เออแม่กูนี่แหละ
ช็อกไปดิ
มาได้ไงอ่ะไม่เห็นบอกก่อนเลยอ่ะ
มาก็ แค่จะมาทำเซอร์ไพรส์อ่ะ พอดีมาเข้าเมืองมากับ
งั้น มาไปรอข้างล่างก่อนนะ
อย่าเซอร์ไพรส์กันนะคะ
ทำไมอ่ะ
มาเร็ว
พ่อแม่
เดี๋ยวตามลงไปไหม
ไม่รู้จักเลย
มันจะเซอร์ไพรส์กลับ
เอามาเร็ว เดี๋ยวตอนเย็นค่อยคุยนะ
อ้าย มาไม่เห็นเหรอ <laughs> เดือดเดือดเลยครับ
พี่มังกรอยู่ไหมคะ
มังกร ไม่อยู่บ้านนะครับ
งั้นขอเข้าไปหยิบของหน่อยนะคะ
เออ
วันนี้วันอะไรครับเนี่ยมีแต่คนมา
หงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
สนิทกับมังกรเหรอ พอดีเห็น เธออยู่กับมังกรที่คาเฟ่วันนั้นอะ
สนิทนะคะ พอดีว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็กอะค่ะ แสดงว่าพี่มังกรยังไม่ได้บอกพี่ใหญ่แน่เลย งั้นหนูไม่รบกวนแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำไมสภาพเป็นแบบนี้เนี่ย
ดูแดดข้างนอกสิร้อนก็ร้อนรถก็ติดอีกเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มาถึงก็บ่นเลย เอากินน้ำก่อนจะได้ใจเย็น เผื่อจะหายเหนื่อย
ให้หนูเหรอ
ว่าจะให้นานแล้วอ่ะ
เปิดเลยได้ไหม โอ้โห เฮ้ยที่ไปดูวันนั้นปะเนี่ย อืมใส่ให้หน่อยดิ
ได้เลย ไหนจะใส่ข้างไหน
ข้างนี้
ได้เลย เลย น่ารักเนาะ
สวยนะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะ
หายเหนื่อยเลยไหม
หายเหนื่อยเลยต้องเหนื่อยบ่อยๆแล้วใช่ไหม
พอก่อน
แล้วพี่หงเป็นไงบ้างอะ ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆนะ
ดูหน้าก็รู้ว่าไม่ได้เรื่อยๆเครียดเรื่องที่บ้านนะดี แต่ไม่เป็นไรนะ อย่าเครียด
ผู้หญิงที่ชื่อหงอะ แฟนเหรอ
เฮ้ย เปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ตอบไม่ใช่ดิ นี่มึงอ้ำอึ้งที่จะตอบอะ มันหมายความว่าไงวะ
เดี๋ยวกูเคลียร์ปัญหากูแล้วก็ เดี๋ยวกูมาบอกมึงเลยนะ เดี๋ยวกูบอกทุกอย่างเลย
ไม่ได้มันต้องบอกเลย
กูสัญญา
แล้วบอกตอนนี้ไม่ได้เหรอ
จะให้ยืนอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรล่ะ
กูยังไม่พร้อมบอกอ่ะ
ทำไมถึงไม่พร้อมวะ คือมึงจะรอให้กูรู้ก่อนทุกเรื่องตลอดเลยเหรอวะ มึงมีอะไรมึงก็บอกกูดิ เขาคือคนโปรดมึงเหรอ เข้าห้องมึงได้ด้วย
เดี๋ยวกูจะ รีบกลับไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวกูเองนะ
สิ่งที่กูโคตรไม่ชอบที่สุดในตัวมึงคืออะไร คือการที่กูไม่รู้ปัญหาเหี้ยอะไรของมึงเลยอะ
ไม่ใช่ไม่รู้ปัญหาหรอกไม่รู้อะไรเลย
การรู้ที่หลังอะ มันโคตรแย่ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะกูไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งให้คำปรึกษามึงเลยด้วยซ้ำอะ
ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยด้วย มีสิทธิ์โกรธไหมมีสิทธิ์หึงไหมมีสิทธิ์ห่วงไหมมีสิทธิ์
แสดงว่า
อะไรบ้างก็ไม่รู้
ถ้ากูบอกมึงตอนเนี้ย
ได้แค่มีอะไรกัน
มึงจะรับได้ใช่ไหม
รับไม่ได้จ้าถ้าเธอมีคู่หมั้นอยู่แล้ว แต่เธอก็ต้องบอกอยู่ดีไม่งั้นฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่ออะไร
ก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยอะ
ผู้หญิงที่ชื่อหงอะ คู่มันกูเอง
ออกไปดิ แม่งยิ่งกว่ามีแฟนอีก
ถ้ากูเรียนจบ
มาระดับเดียวกันแหละโอเค
กูต้องแต่งงานกับเขาอะ ทั้งที่กูกับเขาแม่งก็
โอ้ เราจะมีเราไว้ทำไมอะเป็นฉันฉันก็อยู่ไม่ได้นะ
ไม่ได้รักกันอะ มึงคิดว่า กูควรแก้ไขปัญหานี้ไงวะ
อย่างน้อยก็คือต้องไม่มีฉันแหละ
ถ้ากูบอกมึง มึงก็จะไปจากกูไง
แต่มันเห็นแก่ตัวไง
กูไม่ได้อยากเสียมึงไปเลยนะใหญ่
ให้อยู่รอวันที่เธอไปเหรอ
แล้วกูจะได้รู้เมื่อไหร่ พรุ่งนี้วันที่มึงแต่งงานกันเลยปะ
จริง
หรือวันที่มึงหายไปเลยอะ กูถึงจะได้รู้อะ
ถูก ต้อง
กูจะได้รู้เมื่อไหร่
แปลว่าที่กูพูดมาทั้งหมดมึงไม่เข้าใจเลยใช่ปะ
อย่ามาพูดอย่างนี้ว่ามังกร
ทำไมชีวิตกูต้องมาเจอเรื่องเหี้ยอะไรแบบนี้ด้วยวะ แค่พูดความจริงมันยากตรงไหนวะ มึงรู้เลยปะ ก่อนหน้าเนี้ย ชีวิตกูแม่งดีมาโดยตลอด จนกระทั่งมึงเข้ามา
ถ้าอยู่กับกูแล้วมันแย่ขนาดนั้น มึงก็ไปเลยดิ
ไปจ้า ไม่ฉันก็ไป
ถ้าการที่มีกู
ฉันจะอยู่ทำไมอะ
มันทำให้มึงไม่มีความสุขก็
อยู่รอวันเธอแต่งงานเหรอ
มึงไปได้นะเว้ย
ดีวะ อะไรเป็นปัญหาก็ตัดง่ายๆเลยอะ
กูไง ตัวปัญหาคือกูไง กูไม่ได้อยากให้มึงมันอยู่กับตัวปัญหาแบบกูอะ
ความสัมพันธ์คนเรามันไม่ได้ตัดง่ายๆนะเว้ย
แล้วพอกูบอกความจริง มึงเคยรับฟังกูมั้งปะ มึงแม่ง เอาแต่ถามถามถามอะ ทางที่จริงๆ มึงแม่งสนใจแค่ความรู้สึกตัวเองอะ มึงโคตรเห็นแก่ตัวเลยรู้ปะ
มึง
มึงกลัวตัวเองจะรู้สึกแย่ กลัวตัวเองจะรู้สึกเครียด
toxic มาก toxic ไม่ไหว
มึงไม่ได้สนใจความรู้สึกกูเลยอะ
คือเราก็ต้องถามบ้างมีผู้หญิงเดินเข้าออกบ้านเธอห้องเธออย่างปกติแต่ใช่เราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ว่ากูต้องแบกรับปัญหาเหี้ยนี้ยังไงอะ แล้วมึงก็มาเค้นให้กูบอก พอกูบอก
เราถามเราจะได้รู้ว่าจะหยุดหรือจะไปต่อเว้ย
มึงแม่ง ก็ยอมรับไม่ได้อะ
แล้วก็มาพูดให้เราเป็นฝ่ายผิด เป็นความสัมพันธ์ที่ toxic จริง แยกกันไปแหละดีแล้ว
มึงตอบกูดิ ว่ามึงรับเรื่องเหี้ยนี้ได้ปะ ได้หรือไม่ได้วะ
แล้วจะให้รับให้ได้เหรอ คืออะไรอ่ะ
ตอบดิ
อยู่ในฐานะอะไรอ่ะคนนั้นคู่หมั้นแล้วฉันล่ะ
กูไม่รู้อะ
ขนาดมึงแม่ง ยังไม่ชัดเจนกับคำตอบตัวเองเลยอะ
มึงอยากได้ความชัดเจนจากกูอะ ทั้งที่มึงเองทำไม่ได้เลย ใครกันแน่วะ ที่เห็นแก่ตัว
คือคนนั้นเขามีสถานะคู่มั่นไง แล้วฉันคือสถานะอะไรก็ไม่รู้ไม่มีสถานะแค่มีอะไรกันเฉยๆ แต่วันนึงก็จะมาเค้นว่าเพราะฉันอยากถามหาความชัดเจนถามหาความสถานะ
อุ้ยพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้ย
คุณใหญ่เมาแล้วคุณใหญ่เมาแล้ว
ว่าคนนั้นเป็นอะไรกับเธอกันแน่ก็มาหาว่าฉันเห็นแก่ตัวเอาแต่ถามไม่
คุณยาย
โอ้ยหกหมดแล้ว
ยอมรับฟัง
โอ้โหพี่ภาคเช็ด พอแล้วนะครับ
ปล่อยเธอเดินลับตาไป
เห็นเองซะบ้าง ผมหน้า
ไม่มีคำแม้ใดๆอยากกอดเธอไว้แต่ทำได้แค่เพียง
จบไปแล้วนะคะกับมังกรกินใหญ่ EP ที่ 5 เนาะก็อย่างที่เราพูดไปตอนที่เรา react เนาะว่าแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic อะคือแบบโอเคมันจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ FWB อันนั้นเรายังชัดเจนกว่านี้อีกอะว่าเราแค่ มีความสัมพันธ์กันด้วยเรื่องบนเตียงแต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้านอื่น อันนั้นยังถือว่าแบบอ๋อชัดเจนทั้งสองฝ่ายว่าอ๋อเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะเราไม่ได้อะไรเราแค่มีอะไรกัน นั่นยังชัดเจนกว่าแบบนี้อีกอะอยู่ด้วยกัน หึงหวงกันแล้วก็มีอะไรกันซึ่งมันขับเคลื่อนด้วยความโกรธและความหึงอะมันไม่ใช่การมีอะไรกันที่แบบโอ๊ยวันนี้มีความสุขจังเลยวันนี้รักกันจังเลยวันนี้จีบกันทั้งวันวันนี้แบบ happy แล้วมีอะไรกันแบบนั้นอะคือมันไม่ใช่อะมันเป็นอะไรที่แบบฉันโกรธเธอแล้วทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฉันไม่เข้าใจเธอฉันหึงฉันห่วงแล้วก็มีอะไรกันมันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นการ เริ่มที่ไม่ดีเราเข้าใจในตัวใหญ่ที่เขาต้องการอะไรสักอย่างเพื่อยืนยันว่านี่มันคืออะไรที่เกิดขึ้นอยู่อะไรเงี้ย เพราะนอกจากว่าเรื่องที่หึงที่ห่วงกันจะไม่ได้รับการเคลียร์ใดๆแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันมีผู้หญิงคนเดิมคนนั้นอีกแล้วเดินเข้าออกบ้านเธอได้เป็นปกติเข้าห้องนอนเธอหยิบของในลิ้นชักได้ตามเหมือนคุ้นเคยเป็นอย่างดีอะไรอย่างงี้แล้วจะไม่ให้เราพูดเลยเหรอว่า เมื่อคืนเรานอนอยู่ด้วยกันแต่ผู้หญิงเดินเข้าออกห้องนอนเธอเขาเป็นอะไรจะไม่ให้เราพูดจริงๆหรอการที่เราพูดกลายเป็นเราผิดหรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ปะจริงๆอ่ะเราถามได้แล้วถ้าเรารับได้หรือรับไม่ได้ก็คือตามนั้นใหญ่ถามมังกรก็ไม่อยากจะบอกเพราะกลัวเสียใหญ่ไปอะ มันก็ toxic อีกแล้วก็คือคนนั้นเขามีสถานะไงเขามีสถานะเป็นคู่หมั้นแต่ใหญ่ไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะไม่รู้เลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็เลยถาม พอได้คำนั้นคู่หมั้นมา มังกรก็ ทำไมจะอยู่ไหมยังจะอยู่ไหมพอใหญ่ตอบไม่ได้ว่าจะอยู่ไหมคือใหญ่ก็ชอบมังกรไงแต่จะให้อยู่ในฐานะอะไรก็ไม่รู้ถ้าวันนี้ไม่ถามวันนี้ไม่ได้เจอหงไม่ได้มาพูดมังกรก็จะเลือกไม่บอกอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเมื่อไหร่จนที่ใหญ่บอกว่าจนวันที่มึงจะแต่งงานเลยหรือเปล่านั่นมังกรก็โทษใหญ่ว่าใหญ่เห็นแก่ตัวใหญ่แบบไม่ยอมฟังไม่อะไรคือแบบ มัน toxic ไปหมดเลยอ่ะมัน toxic มากคือมันไม่ใช่แบบ ความสัมพันธ์ที่ดีเลยสักนิดเดียวอ่ะ แล้วมันก็กลายเป็นว่า คนที่ถามกลับกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าเราผิดหรือเปล่าแต่จริงๆมันง่ายๆนะมันก็แค่ฉันถามเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ไม่ได้ฉันจะได้ไปต่อฉันจะได้ move on จากเธอฉันจะได้แบบโอเคเราจบกันเท่านี้แล้วฉันจะได้ไปหาความชัดเจนจากคนอื่น แต่กลายเป็นว่าเขาก็โทษเราอีกอะไรอีก สุดท้ายแล้วมันควรจะจบจริงๆถ้าเกิดยังเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะมันควรจะหยุดแล้วมันก็จบไปถ้าสมมติใหญ่เลือกที่จะอยู่กับคนที่บอกว่าตัวเองมีคู่หมั้นอะมันก็แบบมันเหมือนไม่ต่างอะไรกับการที่แบบ เมียน้อยอะไรอย่างนั้นอะว่าแบบ อ้าวเขามีคนที่เขาจะต้องแบบวางไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องแต่งงานกันสักวันหนึ่งอะ แต่เขาบอกให้เรารอนะให้เราอยู่นะ แล้วถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเขาเลิกกันไม่ได้ถ้าสุดท้ายแล้วเขาต้องแต่งกันอยู่ดีแล้วให้เราอยู่ในฐานะอะไรอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างแย่สุดท้ายเอาตัวเองออกมาแล้วให้เขาไปเคลียร์ให้เรียบร้อยถ้ายังรักกันอยู่ค่อยกลับมามันก็ยังได้ แต่นี่คือแบบมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีแม้แต่ความ happy ร่วมกันหรือว่าความชอบความอะไรกันเลยอะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก ถ้าณตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเราไม่ได้เชียร์ให้เขารักกันแบบพระเอกนายเอกอะไรเลยเราเชียร์ให้เขาเลิกกันเพราะว่า มันควรจะเป็นอย่างนั้นในความสัมพันธ์ที่ toxic มันจะต้องดีกว่านี้ก่อนแล้วเขาค่อยกลับมาอยู่ด้วยกันไม่ค่อยชอบความสัมพันธ์ที่แบบ toxic อะไรเงี้ยมันปวดประสาทเนาะก็ไว้มาดูกันใหม่ EP หน้านะคะว่าเขาจะกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันได้หรือเปล่าคือเราอยากให้มันเป็นแบบ healthy relationship จริงๆอะไม่ใช่ toxic แบบเนี้ยถ้าเขาจะกลับมารักกันหรือมีอะไรกันอีกอะเราอยากให้มันเกิดขึ้นด้วยความรักความแบบว่าเต็มไปด้วยรักจริงๆอะเนาะไม่ใช่แบบนี้อะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่มาดูเป็นเพื่อนกันแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย